วัดภูทอก ทางขึ้นเขา เริ่มขึ้นชั้นที่หนึ่ง สะดุด ชั้นที่สอง เอาแป๊บหนึ่ง หันหน้าก่อนแป๊บหนึ่งนี่ขึ้นชั้นที่สองกำลังขึ้นชั้นที่สามแล้วจ้า
อันนี้คือวิดีโอหรืออะไร
วิดีโอ ไปเลยไปเลย อ้าวถึงชั้นที่สามแล้วค่ะไปขึ้นต่อไป มุ่งหน้าต่อขึ้นชั้นที่สามนี่ชั้นที่สองนะ
จะไปได้สองทาง
ทางขึ้นชั้นที่สี่เขาบอกให้ไปทางซ้าย
ที่สี่จะไปได้สอง
นี่ชั้นที่สอง
ไปทางซ้าย
ขึ้นชั้นสองขึ้นจะกำลังจะขึ้นชั้นที่สาม ตอนนี้จะ4 โมงแล้ว
ทางซ้ายไกลกว่า
ขึ้นได้คงไม่เกิน5 ชั้นวันนี้5 โมงเย็นก็ปิด จากชั้นที่สามมานี่เราขึ้นได้สองทาง ทางซ้าย กับทางขวาที่เราจะไปทางขวากันนะคะ ไปด้านนี้ค่ะ ขึ้นได้สองทางอีกแล้ว แล้วไปทางขวา เราไปทางขวาค่ะ เราจะไปที่จุดพักกัน กินมีตรงนี้ขึ้นได้สองทาง ขึ้นไปตรงนี้ ขึ้นด้านขวาก็ได้ ไอ้ขึ้นด้านซ้ายก็ได้ขึ้นด้านขวาก็ได้เนี่ยมาเรามาด้านขวากัน ไปทางนี้
รูปแมว
ชั้นสี่
อ้าวกดดิ กดเองก็ได้ ทุกคนถ่ายรูปหมู่ค่ะ
อ่ะไปทุกคนถ่ายรูปหมู่กันไปป้า
ดับอ่ะ อ้าวให้ไปที่สุดละ
ชั้นสี่
อ๋อแบบ ยื่นหน้าเราไปไม่ได้คนไทยนะฮะ
อ่ะถ่ายเดี๋ยวหันหน้ายื่นได้ตรงนี้ก็ได้นะหันหน้ามาด้านเนี้ยอ่ะยื่นมาเนี้ยเบนบุ๊กป้าว่ะ เอาหันหน้ามา เอาโผล่ไปตรงนี้แล้วโผล่ไปตรงนี้เถอะไปอีกเถอะไปอีกใบไม่ต้องด้านนู้นอ่ะใบอยู่ฝั่งนี้ดีแล้วอ่ะเบน ไม่เจอเอาเนี้ยหนึ่ง หนึ่งสอง สาม
ยกข้อท่านี้ดิ
อ้าวหนึ่ง เบนอ่ะเบนมากไปบังหน้าป้า ป้าก็ดูแลหน้าตัวเองหน่อยโอเคหนึ่งสองสาม อันนี้เริ่มอ้อมรอบเขาแล้วนะ ชั้นนี้เริ่มอ้อมรอบเขา
แนวตั้งนะ มันแนวตั้งมันจะไม่ค่อยเห็น เออ แต่ไกลนะบุ๊กจะชอบปะวะ ไม่เป็นไร ไกลแบบโคตรไกลอ่ะ ปัญญา ได้ปะวะ ได้แหละตั้งมาเถอะ ไม่ได้เน้นด้วย
ตรงนี้ระวังเดินชนหินนะจ๊ะ สบาย โอเค เดินไปเลย
สามคนมาสามคนมา
มาแล้วสามคนตรงนี้ดีกว่า
อ๋อถ่ายปลาก่อน ปลามันไกลนะ ไม่เป็นไรฮะ
เอ๊ะปลาลืมซูมอ่ะถ้าซูม
ปลาลืมซูมตอนไหน
ลืมซูมไปมากอ่ะ
ได้นะ มา
อ่ะเดินมาเดินตรงมาเดินไหมเดี๋ยวจะถ่าย หนึ่งสองสามแชะ แชะ
นี่4 โมง
90เอง
52 3 โมง 52
ก็คือยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ไป ลุยต่อขึ้นชั้นอะไรนี่ขึ้นชั้นห้าใช่ไหม
จับตาให้
นี่ชั้นสี่ขึ้นชั้นห้า ตอนนี้4 โมงเย็น
ระวังตกดินนะ
เขาปิด5 โมง วันนี้ขึ้นภูทอกพรุ่งนี้ขึ้นถ้ำภูคา
ทำอะไรนะ
ถ้ำนาคา <laughs> วันนี้23วันศุกร์23 มิถุนา66 ต่อจ้ะต่อ นี่รู้สึกตรงนี้บันไดพวกนี้สร้าง ปรับปรุงซ่อมใหม่นะเนี่ยดูไม้ดูใหม่ๆแล้วก็หัวน็อตเนี่ยดูแต่ยังใหม่ๆอยู่นะ ไหนอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยน็อตหัวยังใหม่ๆอยู่นะ แล้วไม้ก็ดูแข็งแรงแต่ก็เริ่มมีอะไรนะ เริ่มมีตัวเหมือนกัน มอดก็เริ่มจะกัด เนี่ยรู้สึกหัวน็อตใหม่ๆนั่นเลย หัวน็อตใหม่ๆไม้ก็ดูใหม่ๆปรับปรุงใหม่ ซ่อมแซมใหม่
มาเรามาอากาศดีมาก
มาต้องคอยจับราวไว้เพราะเราถ่ายรูป วิวเขียนได้วิวอะไรวิวลังกา
นั่งพักกันเลย
วิวลังกา
มีใครกินน้ำไหม
เดี๋ยวก่อน เนี่ยวิวลังกา
บุ๊กหนังแล้วป่ะ
มาเคยขึ้นมาอ้อมได้สองทางทางนู้นก็วนแล้วมาได้นี้อยู่ปะ เนี่ยวนด้วยกันได้นะ
เราขึ้นต่อ
เนี่ยวนรอบ
ขึ้นต่อมาปะ
วนรอบ
ขึ้นต่อไหวไหม
วนรอบโผล่มา
6 7เรา
ชั้นนี้ชั้นห้าใช่ป่ะ
นี่ชั้นอะไรนะ
5
เขาไม่เขียนตรงไหนว่าชั้นห้า
ไม่รู้ได้ เรากลับมาจะมาอยู่
เนาะไปเลย
บัง ก็เดินไปไม่เป็นไรเดี๋ยวก็กลับทางเดิม
กุฏิวิวลังกานี่กุฏิวิวลังกา นี่มีประตูปิดทางเข้า
มามันต้องขึ้นทางนี้ อันนี้มัน
นี่ทางขึ้นตรงนี้เหรอจริงๆเข้าไปรู้สึกจะได้รอบนะ
ไม่ตรงนี้เขากันไว้แล้ว
เขากั้นไว้แล้วใช่ไหมเขากำลังซ่อมแซมมาสิ
ปิดแล้วป่ะ
เนี่ยตอนนี้เราอยู่6แล้วปะ
ก็ขึ้นอีกนิดเดียวก็เจ็ดแล้ว
มันต้องไปข้างหลังบันไดอยู่
ตรงตีนบันได 2 โมงครึ่งพอดีเลย
อ้าว
ก็เรามีความฟิตอะ
แล้วก็ดูความคิดที่จะขึ้นไปต่าง
โอ๊ยชิวๆทำนาค่ะ
ๆสบายสบาย
เป็นการวอร์ม
เดี๋ยวดูพรุ่งนี้
สบายสบายไปเลย
ก็เหมือนเมืองจีนนะ
สถานที่ผู้ทรงศีลห้ามส่งเสียงดัง ไปมา จงรักษาความสงบสาธุ
เวลาถ่ายไปที่ม้าก็จะมีแต่ภาพม้าทำท่าอย่างเงี้ยพอม้าโมแต่ถ่ายตลอด
เบนอะเบนก็หันมาทำหน้าสวยๆเลย นี่ชั้น 5กำลังจะขึ้นชั้นที่6ค่ะ
บุกหันหน้าถ่ายตรงนี้
ไป อาบขึ้นไปได้แล้วไป ชั้นที่6
เล่นถอดแว่นได้ไหม
กำลังจะขึ้นชั้นที่6
จับเราด้วยเนาะ
แสงเงา เมื่อกี้ขึ้นไปตรงนี้ ชั้นที่6ชั้นที่5ขึ้นชั้นที่6ดังนั้นนี่คือชั้นที่6ถ้ำมงคล ห้ามส่งเสียงดัง ใบไปถึงนู่นละ จุดชมวิวภูลังกา นัตถิสันติ ปรมังสุขขัง อะไรเนี่ย สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สถานที่ผู้ทรงศีล ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามขีดเขียนตามหิน รู้สึกทางขึ้นชั้น7จะเป็นเหมือนกับตอนนั้นเป็นป่าเลยล่ะ
อันนี้คือหกแล้วใช่ไหมอันนี้หกแล้ว
อันนี้6 ละ
แบบว่าชันแบบยากนะ
ใช่
แบบไม่มีทางเลย
แล้วพอถึงแล้วนึกว่าอ้อมได้แล้วนะจริงๆต้องเดินไปที่นึงแล้วมีพระไหว้ให้ไหว้พระด้วยตรงนั้นมาตอนนั้นขึ้นชั้น7แล้วแต่มาเดินไปไม่ถึงนึกว่าสุดแล้ว เดินไปอีกนิดเดียวเองก็ถึงที่ไหว้พระ
คือจากชั้น6ไปชั้น7ไม่ไกลนะ
ระวังนะ
ลมเย็นเลย
ต้องหกคิว
ไม่ต้องใส่หมวกแล้ว เอาหมวกรัดไว้ข้างหลังได้แล้ว ตรงนั้นมาละตรงนั้นแดดละ ลมเย็นตรงนี้ลมเย็น เอาหันมา ป๋า ได้เอาตรงนี้ก่อนหนึ่งสอง สาม
มาเซลฟี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ในรูปแบบนี้มาที่คน
อะไรนะ
ที่คนมานั่งตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยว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  ไม่รู้ก็เดินไปเรื่อยๆแหละ ตรงนี้จะเป็นป่าป่าแล้ว นี่จะหาทางขึ้นชั้น7ใช่ไหม
มันจะมีคนมาตรวจอีกป่ะ แต่ว่ามีคนมาแบบแล้วเลยมาหรือว่าแบบ หัวใจวายเลย
ไบค์กับปลาอยู่ข้างหลัง
ยังไม่สั้นเจ็ดครับ
นี่ยังเป็นชั้น6เมื่อกี้นี้อยู่นะเนี่ยทางลงตรงนี้ลงก็ลงได้อันนี้เป็นทางลงชั้น6เหมือนกัน ไอ้ตรงนี้เป็นทางลงชั้น5เหมือนกันแบบเมื่อกี้ จำได้เคยมา ขึ้นชั้น7ข้างบน ตรงไปชมวิว ชมไปชมทิวทัศน์งามรอบชั้น6อันนี้คือชั้นที่6มากราบพระกัน ชั้นที่6
ก็ พื้นที่ที่อ้อมไปหมดเลย ก็ แล้วถ้าไปฝั่งนี้จะเป็นวิว
นี่จะขึ้นชั้น7แล้ว นี่ชั้น7ขึ้นชั้น7แล้วจ้าไปชั้น7ไปถ่ายตรงชั้น7ไปมายืนตรงนี้มา1 2 3ไปขึ้น นี่ชั้น7ขึ้นต่อ จะเป็นป่าป่าแล้ว ต่อ
ระวังหินลื่น
ทางไม่เป็นไรได้อยู่ อึ๊บ ไปต่อ
เขาว่าเดิน วน
อ้อมวนรอบแล้วเดี๋ยวมีพระ มีให้ไหว้พระเขาเรียกว่าพระอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้
ขวาหรือ นี่ดี หรือขึ้นต่ออีก
ไม่มีที่ขึ้นแล้วแหละแต่ว่าเขาจะมีที่ไหว้พระอยู่ชั้น7 นี่แหละ
ไม่มีที่ขึ้นแล้วเหรอ
ไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่แน่ใจ
บายว่าขึ้นหรือ
นี่แหละกำลังเสิร์ชอยู่เนี่ย
กำลังเสิร์ชอยู่อ่ะเพราะว่า
ถ้ากำลังเปิดต้องเดินไปด้วย
ต้องไหว้พระด้วยนะ
ไปมาเบาหน่อยมาเบาหน่อยเพราะ
เอาถ่ายรูป
แต่ทางนี้เหมือนน่าเดินกว่าเลยอะ
ถ่ายรูป
แต่มันเหมือน
บุกหันมา1 2 3โอเค
ไปงั้นเดินไปทางนั้นก่อนก็ได้ ถ้าจะไม่ขึ้น
ทางไหนไป
จากชั้น7ไปทางขวามือ
ป่าไม้ทึบธรรมดาประมาณ5 ไร่ ฮะ เป็นพื้นที่ป่าไม้ทึบธรรมดาประมาณ5 ไร่นะ
ตอนนั้นมาได้ว่าถึงแล้วพอชั้น7เสร็จแล้วมาได้ว่าถึงแล้วมาก็ลงเลยไง ใช่ ไม่ได้วน เพราะเวลาตอนนั้นขึ้นมาก็ขึ้นมาคนเดียว คือต่างคนต่างขึ้นแต่พอถึงแล้วข้างบนแล้วพอถึงคนเดียวไม่มีเพื่อนขึ้นมาเราก็เลย เดินลงดีกว่า ก็เลยไม่รู้จะไปทางไหน โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เก็บมือถือก่อน เดี๋ยวมาต้องตั้งใจเดิน
เดินต่อไปที่ชั้น7นี่แหละ จะเป็นป่า จะเป็นป่าทึบ เขาไม่แนะนำให้เดินแต่อยากจะเดิน
ระวังนะระวังนะจับดีๆนะป้ากับหมาได้ปะวะกลัวป้ารองเท้าลื่นอ่ะ
อะไรวะม้านี่ตัวเดินเขาเลยเวลามากับ01นะเดินเขาตลอดเลย
แปลว่าไม่ต้องถ่ายหรอกมาตอนเนี้ย
เดินลงอะเร็ว เดินลงสบาย อ้าวเดินมาไม่ถึงอ่ะ
เรามาเลย
ก็ม้าเคยมาแล้วคนเดินถึงเขาบอกว่าเดินตรงนี้สวยๆไงแล้วม้าบอกม้าไม่ได้ไป
มาเดินไม่ถึง
ใช่แล้วม้าก็เดินกลับมาแล้วก็ม้าก็ดูคนอื่นเขาย้อนกลับมาคนอื่นเขาย้อนกลับมาแล้วเขาไปไกลเลย แล้วเขาก็บอกมีลานโล่งๆมีลานโล่งๆเออ
ใกล้แล้วจริงๆ มาให้ถึงแล้วค่อยถ่ายทีเดียวดิ
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เออ
น่ากลัวนะ เป็นหน้าผาแบบไม่มีที่กั้น
จริงๆม้ามาถึงแบบนี้แหละแต่จริงๆแล้วอ่ะมีที่เป็นพระมีวัดมีพระด้วย
กั้นเลยนะ
เออแต่ก่อนที่ม้ามาตรงนี้แหละม้ามาถึงแค่แบบนี้แหละ ถึงหรือเปล่านั่นม้ามาถึงตรงนี้ไหม อ่ะถ่ายรูป
เนี่ยธงถึงแล้ว
ถึงธงชัยแล้วอ่ะ เอ๊ะแล้วเขาบอกมีพระอยู่ตรงนี้หมาจำได้เขามีพระนะ
แม่มองอีกทางดูว่าน่ากลัวเปล่า แล้วมีคนมาสลักชื่อตรงเนี้ย
อ่ะ มาเร็ว 1 2มืด โอเค เร็วใกล้ถึงแล้วมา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  อ่ะตรงนี้นะเย็นๆมาเซลฟี่ตรงนี้รูปหนึ่งมา เนี่ยตรงนี้เป็นผาเลยนะคะ นี่เป็นผาเลยไม่มีที่กั้นนะ
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละอ่ะ
เก่งมากทุกคน บาย
มาถึงธงชาติแล้วค่ะ ธงไตรรงค์ของเรา นี่กำลังเดินลงจากชั้น7ลงมา
จับตรงนี้
แต่ตอนกลับมันดูมีความหวังกว่าตอน
สบายกว่าเดี๋ยวกลับแป๊บเดียวก็ลงถึงข้างล่างแล้ว
ก็อย่างน้อย mission complete ถึงชั้น7
นี่ลงถึงชั้น7ลงมา
ลงด้านนี้ได้ปะ
เมื่อกี้มาลืมขึ้นไปถ่ายชั้น7 7นะคะเดินลงแล้วค่ะ